สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ พอดีมีเพื่อนๆนะคะ ถามกันเข้ามาว่ากิฟเนี่ยมีวิธีดูแลรักษาผิวหน้ายังไงนะคะ ทำไมหน้าถึงยังดูใสแล้วก็ไม่ค่อยมีสิวขึ้นนะคะ วันนี้กิฟก็เลยมาอัดคลิปแชร์ทริคดีๆนะคะ ทริคเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่กิฟใช้อยู่นะคะ ว่ากิฟใช้อะไรบ้าง เผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะนำไปปรับใช้กับสภาพผิวหน้าของตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะที่กิฟคิดว่าจำเป็นสำหรับการดูแลรักษาผิวหน้าของเรานะคะ ก็คือในส่วนของการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เพราะไม่ว่าเอ่อตอนกลางวันเนี่ยเราจะออกไปใช้ชีวิตเผชิญมลภาวะยังไง แต่ว่าถ้าเรากลับมาแล้วเราทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดจริงๆเนี่ย มันก็จะทำให้โอกาสเกิดสิวของเราน้อยลงนะคะ กิฟก็เลยค่อนข้างให้ความสำคัญกับ ขั้นตอนนี้เป็นพิเศษกว่าขั้นตอนอื่นๆเลยนะคะ ตัวแรกที่กิฟจะแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ พรโคครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีเนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างข้นนะคะ เป็นสีขาวข้นๆ เป็นเนื้อครีมแบบหนักๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีกลิ่นเลมอนของเขานะคะ ตามชื่อชื่อผลิตภัณฑ์เขาเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นเลมอนหอมๆนะคะ เวลาใช้เนี่ยเราก็จะแต้มเนื้อครีมขาวๆเนี่ยลงบนหน้านะคะ ทั้งหมดก็แล้วแต่เนาะ เพื่อนๆจะแต้มกี่จุด แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กิฟก็จะนวดนะคะ นวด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 ให้ทั่วใบหน้าเพื่อให้พวกเครื่องสำอางที่ติดอยู่บนใบหน้าเราเนี่ยออกให้หมดนะคะ หลังจากนวดเสร็จเนี่ยก็จะใช้เอ่อสำลีชุบ กิฟจะชุบเป็นน้ำเกลือนะคะ หรือว่าจริงๆชุบเป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดก็ได้นะคะ มาเช็ดตัวครีมอันนี้ออกจากใบหน้าแล้วค่อยไปล้างเอ่อพวกโฟมล้างหน้าอีกทีนึงนะคะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยของกิฟเวลานวดกิฟจะมีทริคนิดนึงเนาะ เพราะว่ากิฟเคยดูในรายการญี่ปุ่นนะคะ แล้วเคยมีเหมือนเป็นเอ่อผู้หญิงท่านหนึ่งอะนะคะ เขาอายุค่อนข้างสูงอายุแล้ว แต่ว่าเหมือนพอเวลามาตรวจสภาพผิวเนี่ยแล้วผิวอะมันยังดูเด็ก เหมือนแบบเด็กทารกอยู่เลย ก็มีการสอบถามว่าเออเขามีวิธีทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ได้ทริคนี้มานะคะ โดยเขาจะให้ใช้นิ้วที่เราอะออกแรงน้อยที่สุด ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิ้วนางเนาะ ทำการนวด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 วนนะคะ บนใบหน้านะคะ นวดเป็นวงกลมนะคะ ขนาดประมาณเหรียญห้าบาท นวดบนใบหน้าเนี่ย ให้เอ่อ ให้หมดเลยนะคะ ทุกส่วนของใบหน้าเลยนะคะ กิฟก็จะ adapt เอาวิธีนี้เนี่ยนะคะ มาใช้ กับเอ่อเวลาเราใช้พวก cleansing ทำความสะอาดที่เป็นเนื้อครีมนะคะ กิ๊บจะใช้การนวดแบบนี้หมดเลย ก่อนที่จะใช้สำลีเช็ดออกนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยนะคะเอ่อปริมาณเนี่ยของผลิตภัณฑ์เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาเนี่ย หกสิบเก้า บาท ราคาย่อมเยามากเลยนะคะ ยิ่งไปดูช่วงที่เอ่อมีโปรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะยิ่งถูกนะคะ ตอนนั้นกิ๊บได้มาในโปรของวัตสันจะเป็นโปรเอ่อชิ้นที่สอง หนึ่งบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับเราได้สองชิ้นมาในราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ ตกชิ้นละประมาณแค่ สามสิบห้า เองถูกเนาะ ตรงนี้เนี่ยคิดว่าเหมาะกับเอ่อสภาพเศรษฐกิจตอนนี้เลยนะคะ ช่วงโควิด ใครที่ไม่ค่อยมีงบหรือว่าเอ่อมีงบจำกัดเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คิดว่าเอ่อทั้งดีคุณภาพก็โอเคนะคะ ทำความสะอาดได้เกลี้ยงมาก จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่กิ๊บแบบเลิฟชอบมากที่สุดนะคะ สำหรับการทำความสะอาดผิวหน้าก็คือใช้มาหลายปีแล้วจนตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ค่ะ ผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นเอ่อ คิวเลนะคะ Makeup Cleansing Gel นะคะ โดยตัวนี้เนี่ยเอ่อหาซื้อได้ไม่ยากเลยเนาะ ตามพวก drugstore ก็จะมีขายกันแทบทุกที่เลยนะคะ โดยเอ่อปริมาณของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้การทำความสะอาดก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีนะคะ อันนี้กิ๊บจะใช้สำหรับวันที่เอ่อไปทำงานไม่ได้แต่งหน้าเยอะมาก ไม่ได้ทาพวกเอ่อรองพื้น บี บี ครีมอะไรพวกนี้นะคะ โดยเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย วิธีการใช้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวเหมือนกับตัวพรเมื่อกี้เลยแหละ ตัวนี้เนี่ยเอ่อตรงนี้เขาเขียนว่าให้ใช้อยู่ที่ประมาณ สอง เซนน่ะนะคะ ต่อการทำความสะอาดหนึ่งครั้งบนใบหน้า แต่ว่ากิ๊บไม่ได้ไม่ได้แบบใช้ สอง เซนเป๊ะๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือเรากะปริมาณเอาตามที่เอ่อเราคิดว่าเออมันจะทำให้ใบหน้าเราสะอาดหมดจดนะคะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะหาซื้อได้ไม่ยาก ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ไม่ได้เอ่อเป็นตัวที่ราคาแพงมาก แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นเป็นตัวใหม่นะคะ จริงๆเนี่ยกิ๊บใช้หมดไปแล้วหลอดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เพิ่งใช้หมดไปฟรีบๆเลยนะคะ อันนี้ยังไงเพื่อนๆไปลองหามาซื้อใช้ตามกันดูนะคะค่ะ แล้วก็ตัว cleansing ถัดมาที่กิ๊บจะแนะนำจะมาเป็นในรูปแบบของ cleansing water นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็น เอ่อ ดี ดี ซี Double Micellar Cleansing Water ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง ดอกเตอร์เดมิสนะคะ ร่วมกับคุณ เอ่อ Cinnamon Gal คุณมด Cinnamon Gal นะคะ ร่วมกันทำกับทางหมอโจ้หมอหลินนะคะ ก็ เอ่อ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อได้ว่าคนที่เป็นสิวเนี่ย เอ่อ ใช้ได้นะคะ เพราะว่าทางคุณหมอโจ้เองเนี่ยก็ เอ่อ ค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญในการรักษาสิวอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็สำหรับคนเป็นสิวคิดว่าใช้ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่แน่ใจว่าจะสามารถใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย จริงๆตัวแบรนด์เขาก็จะมีออกผลิตภัณฑ์ตัวที่เป็นเหมือน เอ่อ ขนาดพกพาตัวเล็กกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะซื้อตัวนั้นมาทดลองใช้ก่อนได้นะคะ โดย Cleansing Water ตัวนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นน้ำใสๆ ถ้าดูจากในนี้เนี่ยมันจะเหมือนจะเป็นสีขาวเนาะ แต่จริงๆสีมันจะออกแบบเหลืองอ่อนๆนิดๆนะคะ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพวก เอ่อ สารที่ทำให้ก่อความระคายเคืองนะคะ พวก เอ่อ สีพาราเบน กลิ่น แอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยไม่มีเลย ก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่า เอ่อ อาการแพ้เนี่ยน่าจะเกิดได้น้อยมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองหาซื้อกันก่อนได้นะคะ โดยขนาดตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะสามารถหาซื้อได้ทั้งทางออนไลน์ แอดไลน์ของทาง ดี ดี ซี ไปเอง หรือว่า เอ่อ ซื้อตามวัตสัน ซื้อตาม Eve and Boy เนี่ยก็มีวางขายแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูว่ามีที่ไหนมีโปรอะไรน่าสนใจเนาะ แล้วก็ซื้อจากตรงนั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันสามารถทำความสะอาดในส่วนของ เอ่อ บริเวณดวงตานะคะ แล้วก็ เอ่อ บริเวณริมฝีปากได้ด้วยนะคะ ก็คือเหมือนจบครบในหนึ่งเดียวเลย ถ้าเพื่อนๆที่ เอ่อ ต้องการจะทำความสะอาดล้างพวกเครื่องสำอางกันน้ำอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้กิ๊บแนะนำว่าให้เทตัวนี้ลงบนสำลีนะคะ แล้วก็โปะบริเวณที่ต้องการทำความสะอาดที่เป็นเครื่องสำอางกันน้ำเนี่ยไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นรอบดวงดวงตาก็ให้ค่อยๆคลึงคลึงคลึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆปาดออกนะคะ มันก็จะสามารถทำความสะอาดพวกเครื่องสำอางกันน้ำพวกนี้ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราใช้พวก เอ่อ makeup remover เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาต่อด้วยพวก เอ่อ โฟมล้างหน้าอะไรพวกนี้นะคะ โดยตัวแรกที่กิฟจะแนะนำคือตัวนี้ค่ะ เป็นของ ฮาดะลาโบนะคะ ชื่อ เอ่อ Super Hyaluronic Acid Hydrating Face Wash ค่ะ โดยตัวนี้เนี่ยเนื้อจะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆนะคะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แพ้ง่ายหรือ เอ่อ มีผิวบอบบางเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ นี้จะเห็นว่าใช้จริงๆแล้วมันบี้หมดแล้วนะคะ คือแทบจะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอไว้ออกไปข้างนอกได้ยังไง แล้วก็ค่อยไปซื้อ เอ่อ หลอดใหม่มาใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย ฮาดาลาโบ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะรู้เนาะ เขาจะเน้นทางด้านเกี่ยวกับการให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ ทำให้เวลาที่เราล้างออกเนี่ย มันจะทำให้ผิวเราไม่ตึงเอียดๆ ถ้าเพื่อนๆเคยใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่เหมือนมันมีผสมพวกสารต่างๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่เกี่ยวกับพวกเรื่องความชุ่มชื้นมาก็จะรู้เนาะ เวลาเราล้างแล้วเราไม่ถูกเนี่ยหน้าเราเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยหลังล้างทันทีว่าหน้ามันตึงแบบขยับปากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตึงไปหมดเลยนะคะ พวกเนี้ยถ้าใช้แล้วเป็นแบบนี้แนะนำว่าให้หยุดใช้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเท่ากับเหมือนมันไม่เหมาะกับสภาพผิวหน้าเราแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยปริมาณจะอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อหนึ่งหลอด แต่ก็แล้วแต่เอ่อตามโปรโมชั่นต่างๆนะคะ พวกวัตสันเขาก็จะชอบมีโปรโมชั่นเยอะๆ หรือว่า EVEANDBOY ก็มีวางขายแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ แล้วก็ตัวถัดมาที่จะแนะนำนะคะ ยังอยู่ในผลิตภัณฑ์ของฮาดะลาโบนะคะ จริงๆตัวนี้จะเป็นเอ่อรุ่นเดียวกับเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือ Super Hyaluronic Acid นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเนื้อเอ่อเป็นวิปโฟมค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยกิฟจะเอาไว้ใช้กับตัวเจ้าเครื่องล้างหน้าค่ะของเอ่อ Foreo นะคะ Luna กิฟจะบีบลงบน Foreo Luna แล้วก็ใช้ในการทำความสะอาดเวลาใช้เครื่องนั้นอีกทีหนึ่งนะคะเอ่อคุณสมบัติก็จะเหมือนกับตัวหลอดโฟมเมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆลองเลือกดูเพื่อนๆคนไหนชอบแบบเอ่อมีโฟมมีฟองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้เป็นเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะเอ่อปริมาณของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าตอนนั้นที่กิฟไปซื้อเนี่ยกิฟซื้อที่เอ่อน่าจะ EVEANDBOY อะค่ะ แล้วมันมีโปรโมชั่นอยู่เป็นโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้สองขวด ก็ค่อนข้างคุ้มแล้วก็เอ่อราคาย่อมเยานะคะ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูแล้วกันนะคะว่าจะใช้เป็นตัวไหน แล้วก็โฟมล้างหน้าตัวถัดไปที่จะแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ Hanajirushi Amino Acid Face Washing Cream นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆ คล้ายๆกับตัวของฮาดะลาโบเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ วิธีใช้ก็เหมือนกันเลยเนาะ โฟมล้างหน้าไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มากนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมทริคที่บอกไปตอนที่ทำของ makeup remover อันเนี้ยเวลาล้างหน้ากิ๊บก็ทำนะคะ ก็คือเอ่อใช้นิ้วนางแล้วก็นวดวนๆเหมือนเหรียญห้าเนาะ อันนี้เอ่อตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของ amino acid นะคะ หลังๆกิ๊บจะค่อนข้างเน้นในส่วนของพวกความชุ่มชื่นนะคะ เพราะว่าเหมือนไปตรวจสภาพผิวมาแล้วเจอว่าสรุปผิวเราเนี่ยมันเป็นผิวที่ขาดน้ำ เพราะฉะนั้นไอ้พวกโฟมล้างหน้าที่เราจะใช้อะค่ะ ก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันให้ความชุ่มชื่นกับผิวเราได้ด้วยนะคะ มันจะช่วยรักษาสภาพผิวเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเอ่ออันนี้กิ๊บซื้อที่ at Cosme นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อันนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับเมื่อกี้ใช้จริงๆ สังเกตจากตัวหลอดได้นะคะ บี้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วถ้าถามเทียบกับตัวฮาดะลาโบะอะค่ะ จริงๆกิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บใช้ตัวฮาดะลาโบะแล้วเหมือนผิวหน้ามันจะชุ่มชื้นกว่าตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ทำให้ให้หน้าตึงหน้าเอียดนะคะ แต่กิ๊บไม่ค่อยโอเคกับผลิตภัณฑ์ตรงนี้นิดนึงอะตรงฝา เพราะว่ามัน พอเปิดใช้แล้วสักพักอะค่ะ มันเหมือนมันปิดไม่สนิทแต่มันพังงาบพังงาบอยู่เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่วิธีการใช้ของเราหรือว่าเอ่ออยู่ที่ตัวบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากลองกันก็ลองหาซื้อได้นะคะ ก็จะมีที่ แอด Cosme แล้วก็อันนี้กิ๊บไม่แน่ใจว่าตามพวก เอ่อ drugstore ร้าน drugstore ของญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีวางขายทุกที่หรือเปล่า ยังไงก็ลองเข้าไป เอ่อ หาใน Facebook ของเขาดูก่อนได้นะคะ ค่ะ ทั้งหมดที่ เอ่อ แชร์กับเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่กิ๊บใช้นะคะ สำหรับการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปเลือกดูตัวที่ เอ่อ เพื่อนๆคิดว่าเหมาะสมกับสภาพผิวหน้าของตัวเองดูนะคะ แล้วก็ได้ผลไม่ได้ผลยังไงเนี่ย เอ่อ มาแชร์ให้กันฟังได้นะคะ วันนี้กิ๊บก็ต้องขอจบไปกับตัว Cleansing ทำความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยกิ๊บจะเอ่อทำในส่วนของพูดถึงการบำรุงผิวหน้านะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดไปแล้วเราก็ต้องมาดูแลบำรุงผิวกันเนาะ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันต่อนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย